Here in Thailand, the land of the free,
คณะทัวร์อารยสถาปัตย์เดินทางจากกรุงเทพมหานครไปท่องเที่ยวกันที่จังหวัดระยอง และได้เข้าพักค้างคืนกันที่โรงแรม Novotel Rayong สตาร์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เป็นโรงแรมที่ทันสมัยและใหม่สุดใจกลางเมืองระยอง โดยได้มีการออกแบบเป็นอารยสถาปัตย์พร้อมรองรับลูกค้าได้ทุกกลุ่มวัย และทุกสภาพร่างกาย ส่งเสริมธุรกิจ MICE for All และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยมีบริการห้องพักสำหรับมนุษย์ล้อและครอบครัวรวม 3 ห้อง ไปชมกันนะครับว่าห้องพักที่นี่จะ Friendly Design พร้อมรองรับ Tourism for All ขนาดไหนไปชมกันเลยครับ นี่ครับนี่ก็เป็นห้อง Friendly และ Friendly Design Room สำหรับทุกวัย
สำหรับ วัยค่ะ
อาจจะเข้าไปชมนะครับนี่อย่างแรกความกว้างนี่เหลือเฟือนะความกว้างส่วนใหญ่มาตรฐานประตูโรงแรมยุคใหม่ก็จะประมาณนี้แหละ1 เมตรโดยประมาณนะด้านหน้าปุ๊บนี่โล่งไร้รอยต่อโอ้โหเข้ามาเนี่ยประตูกว้างนี่ก็เป็นแบบมาตรฐานนะก็จะเป็นห้องน้ำอยู่ด้านหน้าเพื่อจะเข้าง่ายใช้งานง่ายสะดวกนี่ดูฮะห้องน้ำเองฮะอลังการงานสร้างครับนี่เข้ามา นี่เป็นที่มุมอาบน้ำเนี่ยอย่างแรกห้องน้ำกันนะครับก็มีทั้งห้องอาบน้ำและห้องตรงจุดชักโครกแล้วก็อ่างล้างมือก็ความกว้างนี่ดูด้วยสายตาก็น่าจะประมาณสัก2 คูณ 3 เมตรยิ่งเยี่ยมเลยครับก็จะแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งได้ดีมากขึ้น
คือเราก็เน้นสำหรับวีลแชร์โดยเฉพาะนะคะห้องน้ำเนี่ยคือตั้งใจเลยค่ะ Friendly Design ค่ะ
จุดใช้ยาสระผมเจลอาบน้ำหรือปุ่มเปิดปิดฝักบัวเนี่ยสามารถนั่งวีลแชร์แล้วอยู่ในระดับเนี่ยระดับที่ไม่ต้องเรียกคนอื่นมาช่วยเลยเขาใช้ระบบระบายน้ำตรงนี้แล้วก็อาจจะมีองศาเล็กน้อยมาช่วยในการ
ค่ะใช่ค่ะ
ถ่ายเทน้ำโดยไม่ต้องกั้นกระจกเพราะมันจะทำให้ห้องเล็ก
ใช่ใช่
แล้วก็อันตรายด้วย
No one shall be
นี่ฮะนี่ชักโครกเห็นไหมนี่ชักโครกที่ถูกต้องเป็นไงรู้สึกปลอดภัยไหม
โอ้โห นี่ เออปลอดภัย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
รู้สึกว่าสะดวกในการที่จะเข้าใช้ไม่ว่าจะเป็นส่วนของชักโครกหรือว่าอ่างล้างหน้านะคะ ก็สะดวกแล้วก็ได้มาตรฐานดีค่ะ แล้วยิ่งประทับใจที่สุดก็คือเรื่องของการระบายน้ำของที่นี่ คือเนื่องจากว่าใช้ท่อระบายเนี่ยเป็นแบบใหญ่แล้วก็พอมาเห็นที่นี่ปุ๊บมั่นใจเลยว่าเราจะอาบน้ำยังไงเนี่ยก็คือสบายใจแล้วก็อุปกรณ์ของในเรื่องของ shower หรือว่าจุดวางแชมพูสบู่เนี่ยค่ะอยู่ในระยะที่วีลแชร์เนี่ยสามารถเอื้อมถึง เราไม่จำเป็นที่จะต้องรบกวนคนเพื่อนที่มาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เรามีความสบายใจ happy อะค่ะ เราทำอะไรเองได้เราก็สามารถเราก็ดีใจ
Place where dreams have begun.
ชอบที่มันมีกระจกที่ส่องได้ค่ะ ที่แบบว่าปกติแล้วแบบจะต้องแบบ ยืดตัวเพื่อจะส่องกระจกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่างก็คือดีเพราะว่าปกติแล้วว่าเวลาเราไปตามโรงแรมที่อื่นนะคะส่วนใหญ่อะอ่างมันจะไกลคือก๊อกมันจะไกลเรามากเราต้องแบบยื่นหน้าเข้าไปแบบก็ยังไม่ถึงเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบว่าถือว่าดีค่ะแล้วก็เท้าเข้าไปได้ใช้ได้เลยค่ะก็เวลาแบบอะไรที่มันจัดวางก็คือดีเป็นแบบระดับมือที่เราสามารถหยิบได้ง่ายๆค่ะแล้วก็ส่วนแบบตรงอื่นก็คือแบบ support ดีมากเลยค่ะ
The light that will shine our way.
น้องหญิงเป็นไงเตียง
เออสำหรับหญิงก็แอบสูงไปหน่อยค่ะเข้ามาก็รู้สึกว่าโอ้โหเตียงสูงแต่ว่าพอย้ายตัวแล้วก็ย้ายสามารถย้ายตัวได้ตัวด้วยตัวเอง
ได้
ได้ยังได้อยู่ค่ะไม่ต้องให้คนอื่นช่วยแต่สำหรับคนที่แบบว่าแขนไม่ค่อยแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยก็ย้ายตัวอาจจะแบบลำบากอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
พี่ลองซ้อมขึ้นไงคะแล้วก็สิ่งที่พี่เจอก็คือผู้สูงวัยจะไม่ขึ้นท่านี้ยากต้องขึ้นอย่างนี้ค่ะสองมือช่วยแล้วเข่าจะลื่น
อ๋อ อ๋อ
พอลื่นปั๊บเนี่ยก็ทรุดเลยค่ะแล้วโดยเฉพาะคนที่หลังไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยลำบากเพราะความสูงของเตียงเนี่ย
เดี๋ยวรีบจัดการเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่แหละครับ อารยสถาปัตยสถานแห่งเมืองระยอง ประเภทโรงแรมที่พักที่ตอบโจทย์ธุรกิจ MICE for All และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ที่โรงแรม Novotel Rayong สตาร์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ครับ
Thank you very much for your visit to Novotel Rayong Star Convention Center. We very, very, very much appreciate your feedback and review, and we look forward to welcoming all the friendly design rooms as well to all our guests. Thank you very much.
ที่เราพัฒนาโรงแรมในครั้งนี้นะคะ เราต้องการให้เซิร์ฟสำหรับทุกเพศทุกวัยเป็น Friendly Design นะคะ และก็เมืองระยองจะเป็น EEC นะคะ ซึ่งจะรองรับชาวต่างชาติจำนวนมาก แล้วเราคำนึงถึงผู้สูงวัยเป็นอันดับแรกเลยว่าจะสามารถใช้โรงแรมเราได้อย่างสะดวกสบาย
ระยองพร้อมแล้วก้าวสู่เมืองไม้ เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล
Nature and wonderful culture,
เย้
all can express through a friendly design. The beauty of the city of lights, you'll be delighted to visit Thailand. Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky. Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone.